สวัสดีครับ Journey-Worker ครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางออกจากที่พักที่ Kota Kinabalu นะครับ ก็ตั้งแต่มาถึงผมพยายามหา ยอดเขานะ พยายามถ่ายแต่ว่าเนี่ยมันมีหมอกลงเยอะมากเลย ก็มาประชุมที่นี่สามวันก็เหมือนได้มา recharge เนาะ อากาศดีมากเลย หนีร้อนเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเดินทางออกจากที่นี่ไปสนามบินประมาณสองชั่วโมงกว่า ก็ตอนนี้เราไปรวมตัวกันที่ reception เพื่อเดินทางครับ ไปไปกันต่อ เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ มาแวะกินข้าวกลางวันนะครับ อันนี้ให้ feeling เหมือนหมูย่างนะ อืม น่ากินมากเลย ไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า นี่ครับ ก็ที่ร้านมีนะ เสิร์ฟน้ำมะพร้าว มะพร้าวสด แล้วก็อันนี้เป็นข้าวห่อ ไม่รู้เป็นใบอะไร แต่ว่าผมเดาน่าจะเป็นข้าวหุงกับพวกน้ำมะพร้าวกะทิอะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่เลย เป็น steam เฉยๆหรอ อืมน่าเดี๋ยวรอ รอโปรตีนก่อน อ๋อ ทุกคนมันคือใบหูกวางครับ น่าจะใช่นะ เหมือนที่เรากินเนื้อย่างใบโอบะครับเพราะว่าอาหารญี่ปุ่น อืมกลิ่นคล้ายๆกัน แต่คือตอนนี้ในร้านคือหอมมาก มาแล้วครับ หมูย่าง อือหือ
ข้าวหมูแดง
ราดซอสมาฉ่ำๆเลย อ่า อันนี้ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะ คือมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศมุสลิม แต่ว่ามันก็จะมีเขตบางเขตนะครับ ที่เขาอนุญาตให้ขายพวกหมูได้เนาะ ร้านนี้ที่คนเยอะเพราะว่าเนี่ยเขาขายเป็นหมูย่างนะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวเรากลับไปที่ เค แอล อ่ะ เราจะหายากมากนะที่จะมีหมูให้กินนะอืมร้านนี้ก็เหมือนเป็นร้านที่แบบ popular มากเลย ใครมาก็ต้องมาแวะกินนะ นี่เลย น่ากินสุดๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่สนามบินแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่สนามบินครับ